Food the Fast เมนูดีนาทีเดียว กับเมนูหมูเส้นก๋วยจั๊บญวน เริ่มจากตั้งน้ำให้เดือดครับ จากนั้นผมจะใช้ซุปรสหมูตราคนอร์ คุ้มค่า หนึ่ง กระปุกทำได้ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ลิตร ทำกินก็ง่าย ทำขายก็กำไรครับ น้ำซุปหอมอร่อยลงตัว จากเนื้อสัตว์แท้คุณภาพดี พร้อมใช้ละลายง่ายภายใน สาม นาที ใส่ลงไป หนึ่ง ช้อนโต๊ะครับ คนให้ละลายแล้วเราก็จะได้น้ำซุปก๋วยจั๊บญวนครับ นำหมูบดมาปั่นแล้วปั้นให้เป็นก้อนใส่ลงไปในน้ำซุปครับ เรามาทำหมูเส้นแทนเส้นก๋วยจั๊บญวนกันครับ เริ่มจากหมูสับ แป้งข้าวโพด แป้งมันฮ่องกง ผงฟู ซีอิ๊วขาว พริกไทยป่น น้ำตาล น้ำมันพืช ปั่นส่วนผสมให้เข้ากันครับ เราจะนำส่วนผสมที่ปั่นเสร็จเรียบร้อยแล้ว ใส่ในถุงรีดให้บาง นำลงไปนึ่งให้สุกประมาณ ห้า นาทีครับ เมื่อสุกแล้วนำมาตัดให้เป็นเส้น หน้าตาจะเป็นแบบนี้ครับ ตามด้วยน้ำซุปก๋วยจั๊บญวนของเราครับ พร้อมเสิร์ฟแล้วครับ และนี่คือก๋วยจั๊บญวนเส้นหมู น้ำซุปหอมกลมกล่อม อร่อยลงตัว ซดร้อนๆ มีหมดถ้วยแน่นอนครับ